เมื่อแม่พระได้รับ ข่าวดีจากพระเจ้า ได้รับข่าวดี ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะมาบังเกิดในครรภ์ของพระนางเอง แม่พระ รู้ดีว่า เมื่อเทวดาได้มาบอกว่านางเอลิซาเบธซึ่งเป็นญาติของแม่พระกำลังจะตั้งครรภ์ แม่พระก็เกิดความรู้สึกอยากจะให้ความช่วยเหลือ อยากจะไป ให้คำแนะนำกับนางเอลิซาเบธ พร้อมทั้ง ให้คำแนะนำและก็ช่วยเหลือ เราจะเห็นดีว่านางเอลิซาเบธ ชราแล้วมีอายุมากแล้ว ถ้าจะเลี้ยงดูลูกคงจะมีความยากมีความลำบาก และแม่พระซึ่งเป็นสาวพรหมจารียังอายุน้อยอยู่ก็อยากจะไปช่วยนางเอลิซาเบธ ดังนั้นท่าทีของแม่พระนี้ น่าจะเป็นท่าทีของเราคริสตชนเป็นแบบอย่างสำหรับเราด้วย ให้เรามองดูความต้องการ มองดู คนอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา และเราถ้าสามารถช่วยเหลือ ถ้าสามารถให้คำแนะนำ ถ้าสามารถแบ่งปันอะไรได้ เราคริสตชนก็ สามารถทำเหมือนอย่างแม่พระ และในวันนี้เช่นเดียวกัน เรามาแบ่งปันความเชื่อ มาแบ่งปันความรัก ที่เรามีต่อแม่พระ สำหรับครอบครัว คิดว่าเจ้าภาพสองครอบครัวใช่ไหมครับวันนี้ คุณสุดารัตน์และก็คุณ วีรนาถนะครับ ทั้งสองครอบครัว เรามากัน หลายคนนะครับ เมื่อกี้เดินลงรถก็พ่อก็แซวว่าเรามาเป็นขบวนนะครับ เมื่อกี้ <laughs> มาสองคันรถใหญ่ก็เดินเป็นขบวนตามกันมา ก็เป็นบรรยากาศที่ดีที่เรานำพระพรของพระเป็นเจ้า เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อของเราคริสตชนนะครับ ก็ผ่านทางคำเสนอวิงวอนของแม่พระก็ขอพระเป็นเจ้าจะได้โปรดประทานพระพรสำหรับครอบครัวของคุณสุดารัตน์ครอบครัวของคุณวีรนาถด้วยนะครับ ให้ทุก คนได้เต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรและความรักของพระเจ้าตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่าน
จิตสุดท้ายวอนขอพระเป็นเจ้า ประทานพรพวกเราณที่นี้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขสวัสดี ไร้โรคร้ายภัยรีมารบกวน ได้ยึดมั่นคำสอนของพระเจ้า พระธรรมเก่าพระธรรมใหม่ ให้ครบถ้วน ประพฤติสิ่งดีงามตามสมควร ทุกคนล้วนสู่สวรรค์นิรันดรข้าแต่พระ